ทัพไทยลุยแล้ว ส่งรถถังนับโหลปะทะถล่ม BHQ ประชันหน้ารถถัง ที ห้าสิบห้า รุ่นปู่ของเขมร โดยก็เดือดแล้วจริงๆนะครับในตอนนี้สำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลังประชาชนสองฝั่งพากันเก็บข้าวของหนีออกจากพื้นที่ฉุกเฉินโรงเรียนตามแนวพรมแดนก็ประกาศงดเรียนชั่วคราวเพราะใครก็รู้กันดีว่าเขมรมันไว้ใจไม่ได้และความสงบชั่วคราวอาจแตกสลายได้ในพริบตาเพราะได้มีทั้งภาพทั้งคลิปที่ชัดเจนที่สุดคือการเสริมกำลังของฝั่งเขมรทั้งขบวนรถหุ้มเกราะยานเกราะและรถถังเคลื่อนเข้าประจำแนวอย่างเปิดเผยโดยเฉพาะที่กองทัพภาคที่สองได้ออกมาเปิดเผยไว้ว่าได้พบตำแหน่งรถถังเขมรได้ขุดหลุมซ่อนตัวบริเวณช่องตาเท่าทางขึ้นเขาพระวิหารตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแถมยังมีคลิปจากชาวบ้านเขมรที่แสดงให้เห็นรถถังรุ่น ที ห้าสิบห้า จำนวนหลายคันกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปชายแดนอย่างรวดเร็วในวันนี้จนบีบความหวาดระแวงให้คนชายแดนแทบเดินไม่ออกอย่างไรก็ตามนะครับในขณะเดียวกันสังคมก็ตั้งคำถามว่าทำไมฝั่งเราดูเหมือนไม่แสดงท่าทีใดๆกลับไปเป็นความกลัวว่าการเตรียมการจะไม่เพียงพอเมื่อต้องแลกหมัดแต่ข้อเท็จจริงที่ถูกเก็บเงียบไว้คือกองกำลังไทยไม่ได้อยู่นิ่งเฉยเพียงแต่ทุกการเคลื่อนไหวถูกซ่อนอย่างแนบเนียนแผนยืนหยัดและการเตรียมตอบโต้ก็ถูกจัดเก็บเป็นข้อมูลลับสุดยอดไม่ให้มีภาพหรือเสียงใดๆหลุดออกไปให้คู่ต่อสู้จับจังหวะได้ประชาชนท้องถิ่นยังให้ความร่วมมืองดเผยแพร่คลิปหรือรูปเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมีเป้าชัดในการคุกคามแต่ทว่าสุดท้ายความลับบางส่วนก็ถูกแฉจากบุคคลบางส่วนที่ไม่ระมัดระวังจนได้เพราะล่าสุดนะครับได้มีการรายงานด่วนจากเพจ Army Military ได้แฉว่ามีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานส่งพัสดุได้ถ่ายคลิปรถถังของกองทัพไทยนับโหลหรือเรียกได้ว่าหลายสิบคันกำลังจอดอยู่ที่ฐานแนวหน้าซึ่งพนักงานส่งพัสดุนอกจากถ่ายคลิปลงแล้วยังได้แจ้งพิกัดฐานอย่างละเอียดบอกหมดอยู่ตรงไหนยังไงเพียงเพราะแค่ต้องการยอดวิวแต่กระทบความมั่นคงของชาติอย่างรุนแรงพร้อมกับระบุว่ามีพนักงานส่งพัสดุถ่ายคลิปรถถังจอดเป็นโหลอยู่ที่ฐานแนวหน้าอัพลง TikTok แถมใจดีบอกพิกัดฐานอย่างละเอียดให้เขมรทราบหวังแต่ยอดวิวชาวเน็ตไทยแห่เตือนให้ลบแต่ผ่านมา สิบสอง ชั่วโมงเจ้าตัวยังเมินน่าจะต้องย้ายฐานกันรอบที่สามละและต่อมาล่าสุดกองทัพทราบเรื่องพนักงานส่งพัสดุโพสต์คลิปรถถังบอกพิกัดฐานแนวหน้าให้เขมรทราบแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับสิ่งนี้เองก็เป็นการยืนยันว่ากองทัพเราก็ขยับเต็มกำลังเช่นกันส่งสัญญาณพร้อมประชันหน้าเขมรเกินร้อยมีรถถังเข้าประจำการอยู่แล้วแบบไม่ต้องถ่ายคลิปหรือบอกต่อยังไงกองทัพก็จัดการเองไม่ต้องไปยุ่งขอแค่ส่งกำลังใจให้ก็พอแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเรื่องนี้เองที่ชาวไทยกำลังกังวลว่ากองทัพกำลังเคลื่อนไหวอยู่หรือไม่ มีแผนตอบโต้เขมรอย่างไรนั้น ล่าสุดด้านแม่ทัพกุ้งของเราก็ได้ออกมาตอบข้อสงสัยให้แก่สังคมไทยแล้ว พร้อมให้คำมั่นว่าจะปกป้องอธิปไตยเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา โดยวันนี้ ยี่สิบหก กันยายน ด้านพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สองได้กล่าวถึงกรณีพนักงานขนส่งพัสดุของบริษัทหนึ่ง โพสต์ภาพที่ตั้งของรถถังที่ประจำอยู่ชายแดนไทยเขมรว่าเราขอความร่วมมือในการเผยแพร่ภาพ การเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์หรือพิกัดทางการทหาร ซึ่งในห้วงนี้ไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายอะไร อาจจะเป็นภาพเก่า พอเราได้หยุดการเคลื่อนไหวตามข้อตกลงหยุดยิงอยู่แล้ว มองว่าเป็นภาพเก่าที่นำมารีวิวใหม่ จึงขอฝากประชาชนไม่ให้ดำเนินการดังกล่าวให้ลดการโพสต์เพื่อรักษาความลับทางราชการ เมื่อถามถึงกรณีกระแสข่าว มีบึ้มลงที่เนิน สี่เก้าแปด ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีนั้น ด้านแม่ทัพเองระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ และสิ่งเหล่านี้จะเป็นหลักฐานที่เราต้องเก็บรวบรวมไว้ เพื่อนำไปประท้วงกับคณะผู้สังเกตการณ์ ไอ โอ ที ส่วนที่ปรากฏภาพเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าพื้นที่ ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหรือไม่ พลโทบุญสินระบุว่าเป็นสิ่งบอกเหตุว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคต เรื่องความขัดแย้งด้วยอาวุธ ซึ่งยอมรับว่าผิดข้อตกลงอยู่แล้วก็ประท้วงไป พลโทบุญสินยอมรับว่าเป็นการก่อกวนในช่วงที่จะมีการรับมอบตำแหน่งของแม่ทัพภาคที่สองและตำแหน่งสำคัญอื่นๆในกองทัพ ส่วนที่กรณีทหารเขมรใช้อาวุธปืนเล็กและขว้างบึ้มเข้ามานั้น ไทยก็ต้องใช้ความอดทนและยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอด และเสียงปืนหรือเสียงบึ้มก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันอีกครั้ง ซึ่งผู้นำทางทหารของทั้งสองประเทศต้องไปพูดคุยกัน ท่านยังย้ำว่ากองทัพจะต้องเป็นสุภาพบุรุษในระดับหนึ่ง แต่เมื่อมีเหตุหรือเงื่อนไข สถานการณ์และสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวย เราก็ต้องทำหน้าที่เพราะเราเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้ว และไม่ควรทำตามกระแส ซึ่งจะทำอะไรก็ต้องมีเหตุและผล รวมถึงความมั่นคงของประเทศชาติและภาพรวม ทั้งนี้พลโทบุญสินไม่ห่วงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยเขมร แม้ว่ากำลังเกษียณอายุราชการ อีกไม่กี่วันข้างหน้า เพราะมีบุคคลที่มารับหน้าที่ต่อเนื่องได้อยู่แล้ว อีกทั้งตนก็ยังอยู่เป็นที่ปรึกษาของผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ ก็เคยเป็นรองแม่ทัพและอยู่ในพื้นที่มาโดยตลอด ขณะที่การทำงานร่วมกับรัฐบาลก็เป็นไปในแนวทางเดียวกันอยู่แล้ว และตนเตรียมจะลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ และจะอยู่ในพื้นที่จนกระทั่งวันสุดท้าย ซึ่งหลังจากเกษียณก็ยังไม่ไปไหนยังอยู่กับประชาชนและทำงานตามที่รับมอบหมาย เมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุว่าให้ทหารสามารถตัดสินใจได้ทันทีนั้น ด้านพลโทบุญสินก็ระบุว่าถือเป็นเรื่องที่ดี และเป็นไปตามนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเรื่องสำคัญก็ต้องเข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ โดยเฉพาะเรื่องที่กระทบกับความมั่นคงในภาพรวม เพราะการตัดสินใจฝ่ายเดียวอาจจะสูญเสียบางอย่าง และเมื่อถามว่าผู้บัญชาการทัพบกได้ฝากอะไรไว้หรือไม่ เนื่องจากสถานการณ์ขณะนี้ตึงเครียด แม่ทัพภาคที่สองระบุว่าเราก็ร่วมกันแก้ปัญหานำพาประเทศให้เกิดความเรียบร้อย พร้อมทั้งยืนยันว่าแม้ฝ่ายเขมรจะใช้อาวุธเล็กก็ยังไม่สามารถใช้อาวุธใหญ่ได้ จนกว่าเขมรจะนำอาวุธใหญ่ออกมาใช้ ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นการรังแก และเมื่อถามว่าหากไทยเริ่มช้าจะเสียเปรียบหรือไม่ ด้านพลโทบุญศิลป์ระบุว่าต้องดูตามห้วงเวลานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับภาพและคลิปการขนกำลังอาวุธของเขมรนั้นก็ทำให้ล่าสุด เจ๊มาลีก็ออกมาอีกแล้ว โดยพลโทหญิงมาลี โซเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมเขมรได้รีบแถลงข่าวปฏิเสธข่าวลือ การระดมพลและอาวุธของเขมร โดยระบุว่าวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเผยแพร่รายงานในสื่อสังคมออนไลน์ และสื่อข่าวบางแห่งของไทย โดยกล่าวอ้างว่าเขมรได้ระดมกำลังทหารและอาวุธพร้อมทั้งภาพประกอบหลายภาพ โดยกระทรวงกลาโหมขอปฏิเสธการกล่าวอ้างดังกล่าว และขอชี้แจงข้อเท็จจริงดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกล่าวอ้างที่เผยแพร่โดยบัญชีสื่อสังคมออนไลน์และสื่อข่าวบางแห่งของไทยนั้นไม่เป็นความจริง สอง ภาพที่นำมาใช้และเผยแพร่โดยแพลตฟอร์มเหล่านั้นเป็นภาพเก่าและไม่ได้ถ่ายในวันนี้ สาม กองทัพเขมรไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำที่เป็นการยั่วยุใดๆ หรือกิจกรรมใดๆที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งขัดแย้งกับสิ่งที่แหล่งข่าวที่กล่าวถึงได้นำเสนอขึ้นมา แหมแถไปเรื่อยจริงๆ คลิปทั้งหมดนั่นทหารเขมรถ่ายเองทั้งนั้น ลองไปถามคนตัวเองหน่อยสิว่าถ่ายจริงวันไหนกันบ้างแล้วค่อยมาพูดใหม่นะเจ๊ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama